กฎหมายในบ้านเรามันมีกฎหมายมาตราหนึ่งที่เป็นลหุโทษ เขาเรียกว่าการก่อความเดือดร้อนรำคาญ กฎหมายเนี้ยปรับ หนึ่งหมื่น บาท จำคุกเดือนหนึ่ง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคดีลักษณะนี้ก็จะไม่ได้รับการให้ความสำคัญ เพราะมันเป็นลหุโทษ และในบ้านเราเราไม่ได้มองว่าการสะกดรอยเนี่ยมันจะนำไปสู่อาชญากรรมที่มันรุนแรงกว่า เราจะมี mindset ของการปราบปรามอาชญากรรมมากกว่าการป้องปรามอยู่
อื
มันเลยกลายเป็นว่า
ม
เราจะรอให้เกิดการบุกรุกก่อน เพราะอะไรมันมาจากคำถามของตำรวจนะพี่ แล้วเขาทำอะไรแล้วหรือยัง คำถามคือผมก็จะถามกลับไปว่า แล้วผมต้องรอให้เขาทำอะไรผมก่อนเหรอ
จริงใช่ไหม คำถามมันไม่ make sense ใช่ไหมล่ะ
ใช่
คือมาถามว่าเขาทำอะไรเราหรือยัง อ้าว ถ้าเขาเริ่มทำผมอาจจะไม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ไหมอะ
ใช่ แต่ในต่างประเทศพี่มันมีเคสคดีเยอะมากที่เป็นอุทาหรณ์
ครับ
ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงกฎหมาย จนทำให้เขาได้เห็นแล้วว่าข้อมูลที่มีขนาดนี้มันสะท้อนออกมาว่าการเริ่มต้นจากการที่ใครสักคนหนึ่งกดไลค์คุณนี่แหละ
อือ ๆๆ
การเริ่มต้นจากการที่ใครสักคนหนึ่งส่งข้อความมาหาคุณ โทรมาหาคุณตอนดึกๆ แล้วทำเสียงแบบ
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
ปลายทางมันจะนำไปสู่การที่คนที่ถูกสะกดรอย ถูกทำร้าย ถูกล่วงละเมิด หรือแม้กระทั่งถูกฆาตกรรม คือเขาไม่ได้มองแค่ตอนนี้เขาทำอะไร แต่เขามองว่าสิ่งที่จะมาต่อจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง และ worst case scenario ที่มันจะเกิดขึ้น มันรุนแรงขนาดไหน